นายกคงอยู่จนวันตายใช่หรือไม่ การลงพื้นที่เนี่ยนะครับมองได้สองส่วนหนึ่งช่วยเหลือประชาชนอันนี้มองบวกนะ ถ้ามองลบก็ช่วงนี้กำลังจะมีการเลือกตั้งนายกอบตเอาสสขนไปทีละ 30-40 คนลงไปหาเสียงใช่หรือไม่นายกคงอยู่จนวันตายใช่หรือไม่ ก็คิดว่างั้นนะครับไม่ยอมสละตำแหน่งใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็แนวโน้มก็คือว่าจะอยู่ยาว นะยึดอำนาจมาแล้วกะอยู่ทีเดียวยาวเลยตั้งแต่ปี57เรื่อยมาตอนนี้เท่าไหร่7ปีนะ8 9 9อาจจะอยู่ถึง13ปี นะ อยู่จนครบวาระสองวาระนะก็อาจจะอยู่ในอำนาจเห็นไหมยึดอำนาจทีเดียวอยู่ยาวเลย นะครับอยู่ยาวเลยยึดอำนาจก็อยู่มาตั้งหลายปีหลังจากนั้นก็ นะ อะไร จัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาเข้าข้างตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยสวก็พวกตัวเองอันนี้ชัดเจน นะครับแล้วตัวเองก็อยู่ในอำนาจยาวเหยียดเลยครับ สมัยละ4ปี2สมัยสมัยหน้าก็อยู่อีกครับสวก็พวกตัวเองก็อยู่อีก ก็8ปีบวกอีกเท่าไหร่ก็รวมแล้วประมาณ13ปีก็อยู่ยาวมันก็เป็นบทเรียนสำหรับระบอบประชาธิปไตยว่าคุณไปประท้วงไปประท้วงมาคุณไปเรียกทหารออกมายึดอำนาจ แล้วสุดท้ายเนี่ยทุกวันเนี่ยประเทศเดินไปข้างหน้าหรือถอยหลังพี่น้องประชาชนตัดสินกันเองเดี๋ยวจะหาว่าผมมานั่งด่าประยุทธ์ พี่น้องก็ดูว่าตั้งแต่ยึดอำนาจปี57มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย7ปีเนี่ย นะประเทศชาติเจริญหรือเปล่า อะไรบ้างเป็นผลงานประยุทธ์อันนี้พี่น้องคิดเอาเอง ทุกวันนี้เศรษฐกิจดีหรือไม่การแก้ปัญหาโควิดได้หรือไม่พี่น้องคิดเอาเอง นะเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ชี้นำสังคมแล้วพี่น้องคิดดูว่าบางคนก็บอกประยุทธ์มีผลงาน บ้านเมืองสงบ รถไฟฟ้า นะการแก้ไขปัญหาเรื่องประมงการแก้ปัญหาเรื่องการบินการก็แล้วแต่คนมองไง นะพลเอกประยุทธ์บอกว่ามองส่วนดีผลงานของผมก็มีนะแต่ประชาชนก็บอกเฮ้ยทุกวันนี้คนนะมีปัญหาปากท้องมีปัญหาโควิด ประยุทธ์ ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาแล้วแต่มุมมองก็ว่ากันไป นะครับคนถามมาเราก็อ่านเมื่อไหร่ลุงจะลาออกครับชาติหน้าบ่ายๆมันก็ไม่ออก แล้วก็ตอนนี้ก็จะเอาสุประชัยพานิชภักดิ์ นะ อดีตเลขา WTO มาเป็นรองนายกดูแลเศรษฐกิจก็ดูต่อไปก็แสดงเห็นว่าอยู่ยาวพลังประชารัฐอยู่ต่อไหมอยู่ 100% นะ และยิ่งช่วงนี้ลงพื้นที่ก็เพราะอะไรเพราะมันจะมีการเลือกตั้งนายกอบต.การลงพื้นที่เนี่ยนะครับมองได้สองส่วนหนึ่งช่วยเหลือประชาชน นะถ้ามองแบบบวกๆนะมองแบบสร้างสรรค์นะก็นายกลุงป้อมลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนน้ำท่วม ห่วงใยประชาชน นะ คำถามก็อันนี้มองบวกนะถ้ามองลบก็ ช่วงนี้กำลังจะมีการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.เท่าไหร่ 5-6 พันตำแหน่งทั่วประเทศต้องการที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งท้องถิ่น ใช่หรือไม่เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นหัวคะแนนในการเลือกตั้งสสต่อไปหลังจากมีการยุบสภาหรือว่ารัฐธรรมนูญแก้ไขสำเร็จ โดยการใช้บัตร2ใบ ใช่หรือไม่ นะ ประชาชนเนี่ย ส่วนหนึ่งมองว่าลงไปช่วยเหลือประชาชน แต่จะส่วนมากหรือส่วนน้อยพี่น้องประชาชนคิดเอาเอง นะประชาชนอีกส่วนหนึ่งว่าตอนนี้ลงไปหาเสียง เอาสสขนไปทีละ30-40 คนลงไปหาเสียงใช่หรือไม่ นะครับใช่หรือไม่ นะ และการลงไปในการอ้างว่าช่วยเหลือประชาชนใช้งบประมาณใช้ทรัพยากรของเงินภาษีไปหาเสียงใช่หรือไม่ก็แล้วแต่มุมมองพี่น้องประชาชนคิดเองผมก็ไม่อยากจะไปชี้นำว่าประยุทธ์ลงไปหาเสียง จะพูดแบบนั้นก็เขาก็หาว่าไม่สร้างสรรค์ด่าแต่รัฐบาลรัฐบาลทำอะไรก็ผิด พรรคฝ่ายค้านก็บอกว่าลุงตู่อย่าลงไปดูแลน้ำท่วมเลยไปที่ไหนคนก็ด่านะ นะจะพูดแบบพรรคฝ่ายค้านก็ได้แต่ ถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งพรรคฝ่ายค้านกลัวหรือเปล่าว่าลุงตู่ลงไปแล้วมันจะมีผลงาน นะประชาชนจะ อะไรจะเห็นใจและ เลือกลุงตู่ในสมัยหน้าหรือไม่ก็มองได้สองทาง นะพรรคฝ่ายค้านอย่าลงไปมีแต่คนด่า นะลุงตู่ก็ถามว่าไอ้พวกที่ด่าเนี่ยเป็นใครนะพวกเดียวกับฝ่ายค้านหรือไม่ก็แล้วแต่ นะผู้ประท้วงก็บอกว่าเขามาด้วยความสุจริตเขาได้รับความเดือดร้อนเขาจึงมาประท้วงลุงตู่มีไปโคราชก็มีคนไปนั่งไม่ให้ ลุงป้อมไปไหว้ย่าโมบางคนก็บอกว่ามีคนจัดตั้งมาฝ่ายค้าน นะฝ่ายค้านก็บอกว่า คนที่มาคือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะนั้นมันก็มีสองมุม ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องจะเชื่อ แบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับเข้าใจนะ